โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาโปรเคาน์เตอร์บล็อกนะครับทุกคนฮะก็ทุกคนจะไม่เห็นว่าผมเปิดโปรอยู่โอเคปะผมจะเห็นทุกคนใน map เนี่ยว่าอยู่ตรงส่วนไหนนะครับแต่ไม่ได้เปิด aimbot นะครับจะเห็นว่าเนี่ยพวกนี้มันกำลังเดินมานะครับผมโอเคปะโอเคพร้อมแล้วลุยกันเลยนะ ผมเปิดเพลงเลยนะครับ เต็มเลยนะตรงนี้เต็ม
That's the reason you keep looking at me กูเพิ่งจะรู้ว่ามึง mad at me กูไม่อยากจำเพราะว่าตังค์มึงไม่มีคนมันจะรวยโถยควยช่วยไม่ได้ใช้สิ่งที่แบงค์พันมึงรู้มันไม่ง่ายเคยไม่มีตังค์ให้มึงจำมันไม่ง่าย Smoking on salsa yeah man กู fly I'm back on my old shit I'm doing the most probably with your bitch Fucking it a hoe oh no she's a bro oh no I'm in go mode whoa money flow dope so All I gotta do คือกูต้องเอาตังค์ให้แม่ Her she gonna take my life boy pull up I ain't scared ตอนที่กูอยู่
ซ้ายนี้นะครับตรงนี้ ตายแล้ว โอเคครับอาจจะไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นนะครับเปิด ESP เนี่ยขอโทษด้วยแล้วกันนะถ้าผมยิงไม่ดีหรืออะไร โอเคปะมา ต่อครับ มีคนหนึ่งคนตรงเนี้ย ตายแล้ว ตรงนั้นหนึ่งนะครับ ดูนะในบ้านนี้หนึ่ง บนบ้านนี้หนึ่งลงมาแล้ว แต่ครับ ไม่มีนะ ล่างนี้มีหนึ่งนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมปล่อย teaser แค่นี้พอไม่อยาก act อะไรเยอะ ไม่ act เยอะไปแล้วแสละ